ลาแล้วเมืองไทย พบกันใหม่วันหน้า ขอโบกมือลาไปตั้งหลักต่างแดน เปิด 6 ดาราหอบลูกไปอยู่ต่างประเทศ พาสู่โลกกว้าง พบเจอสิ่งใหม่ๆ บางบ้านก็พาไปสมัครเข้าเรียน มีชีวิตแสนสุข ว่าแต่ไปแบบชั่วคราวหรือว่าอยู่ถาวร ต้องไปดูกันครับ อันดับที่ 6 นาตาลี เดวิส หอบน้องเบนลูกชาย ย้ายตามสามีนักการทูต ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ LA เป็นเวลา 4 ปี เนื่องจากสามีนั้นต้องไปรับราชการครับ ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีซะเหลือเกินครับทำให้เธอนั้นได้พบกับความสุข ใช้ชีวิตเป็นแม่บ้านในเมืองใหญ่ มีเวลาอยู่กับลูกอย่างเต็มที่ และต้องขอบคุณสามี อนุญาตให้เธอพาเจ้าเหมียว2ตัว ขึ้นเครื่องตามมาด้วยครับ ไม่เหงาแน่นอน อันดับที่ 5 จิม เจจินไต วางแพลน เตรียมวีซ่าพาลูกสาว น้องพลอยเจ และภรรยาสุดสวย ย้ายไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีกิจการ เป็นหุ้นส่วนร้านอาหารไทยที่นั่นครับทำมาแล้วกว่า 7 ปี โดยเมื่อไม่นานมานี้ คุณพ่อของจิมก็ได้มีการบินล่วงหน้าไปดูสถานที่เรียน และบ้านพักเอาไว้ให้กับครอบครัว แม้จะยังกำหนดระยะเวลาการเดินทางที่แน่ชัดไม่ได้ แต่ยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าอยากเปิดโลกกว้างให้กับลูกนั่นเองครับ อันดับที่ 4 ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ส่งคุณแม่ขึ้นเครื่องบินไปอยู่กับพี่สาว ซึ่งเปิดร้านอาหารอยู่ที่อเมริกา ส่วนตัวเองและครอบครัวนั้นตั้งใจจะบินตามไปทีหลังครับ ขออยู่ดูเชิงต่ออีกสักพัก โดยเหตุผลหลักทำให้ต้องตัดสินใจไม่ใช่เพื่อตัวเองครับ แต่เพื่อน้องเนล่าลูกสาว เพราะว่าคุณตาคุณยายของน้องก็อาศัยอยู่ที่ไมอามี่ ส่วนคุณแม่นาน่าก็เกิดที่นั่น จึงคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมมากกว่า ปรับตัวได้สบายๆอยู่แล้วครับ อันดับที่ 3 บอล วิทวัสเตรียมพาครอบครัวย้ายไปอยู่ประเทศเยอรมนีครับ เพราะว่าแนนนี่ภรรยาถือสัญชาติเยอรมันทำให้ลูกๆได้สัญชาติตามแม่โดยอัตโนมัติ และได้รับสวัสดิการเรียนฟรีของทางภาครัฐ ถือเป็นโอกาสสำคัญของเด็กๆครับ เขาจึงตั้งใจจะเสียสละงานในวงการ ไปเริ่มต้นนับหนึ่ง สร้างตัวเอาใหม่ แล้วค่อยๆหาลู่ทางทำธุรกิจ ก่อนที่จะลงหลักปักฐานอย่างถาวร อันดับที่ 2 ต๊อบชัยวัฒน์พาลูกสาว น้องอ้อนอุ้ม ภรรยา บินย้ายไปอยู่นิวยอร์กชั่วคราวครับ ซึ่งเป็นทริปครอบครัวที่ค่อนข้างกระทันหัน เพราะว่าประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันทำให้ตัดสินใจว่าหากได้ตั้งหลักสักพักคงจะดีกว่านี้ ถึงจะบินไปด่วนยังไง แต่ก็วางแผนอยู่อย่างรอบคอบครับ ปรึกษาคุณป้าและพี่ชาย ซึ่งอาศัยอยู่แล้ว โดยหลังจากลงเครื่องได้เห็นบ้านเมืองศิวิไลก็รู้สึกว้าวมากๆ ถือว่าคิดถูกสุดๆครับ อันดับที่ 1 เวไทเทเนียม ยกครอบครัวบินไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ถึงอเมริกา หลังจากที่ไม่ได้เจอกัน 2 ปี ก่อนจะพาลูกๆ น้องบีน่าบรุกลิน สมัครเข้าเรียนในนิวยอร์กครับทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าตกลงย้ายถาวร หรือว่าแค่ประเดี๋ยวประดาว ซึ่งแม่นานาก็เข้ามาตอบทุกคนว่ากลับค่ะกลับ แต่ไม่ได้มีการแจ้งไว้ว่าจะกลับเมื่อไหร่นะครับ ขอเดาว่าคงอยู่ต่ออีกหลายเดือนแน่ๆ